ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียวคงคุณค่ามานาน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ โทร ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข วาย บี Clinic เข้าใจเรื่อง Anti Aging
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราจะพูดถึงเรื่องของความเจ็บป่วยหรือว่าเรื่องของการผิดปกติแล้วไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ต้องการเห็นลูกของตัวเองเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่ต้องการจะทำก็คือจะทำอย่างไรให้ลูกของตัวเองกลับมาเป็นปกติให้ได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เมื่อเด็กหญิงน้ำหนึ่ง ได้ผ่านการพิจารณาเพื่อรับการผ่าตัดแล้วจึงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของครอบครัวปานเกิด ส่วนเคสของน้องน้ำหนึ่งนั้น จะยากง่ายหรือมีอัตราการเสี่ยงอะไรบ้างเราตามพี่บุ๋มปนัดดาไปพูดคุยกับแพทย์ที่ดูแล เด็กหญิงน้ำหนึ่งครับ
และตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับคุณหมอนะคะ ผู้ที่จะทำการผ่าตัดให้กับน้องน้ำหนึ่งในวันนี้นะคะสำคัญกับเรามากๆเราเลยต้องขอสอบถามก่อนนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สรวุฒิชูอ่องสกุลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะสำหรับเอ่อเด็กที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยในประเทศไทยของเรามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
อัตราการเกิดโรคเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งรายในเด็กที่เกิด หนึ่งพัน ราย เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสถิติคร่าวๆเนี่ยปีหนึ่งจะมีประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน รายที่เป็นเด็กปากแหว่งและเพดานโหว่ครับ
แล้วสาเหตุของโรคแล้วก็วิธีการป้องกันมีไหมคะ
จริงๆเรายังไม่รู้สาเหตุที่ชัดเจนแต่ว่าเราเชื่อว่ามีการตั้งครรภ์ที่มีปัญหาหลายรายเช่นมีการติดเชื้อของมารดาระหว่างตั้งครรภ์เช่นเป็นโรคหัด
ค่ะ
หรือว่ามีภาวะเรื่องโภชนาการบกพร่องเช่นคุณแม่อาจจะได้รับสารอาหารเช่นวิตามินบางตัวไม่ครบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเป็นเรื่องของพันธุกรรมฮะคือโรคนี้จะเกิดใน ครอบครัวที่มีมารดาหรือบิดาที่มีโรคนี้มาก่อนนั้นการป้องกันจริงๆก็คือเราคงต้องมาให้แพทย์ตรวจตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ใหม่ๆเพื่อที่จะคัดกรองโรคครับ
คุณหมอคะอย่างงั้นอย่างกรณีของน้องน้ำหนึ่งเนี่ยการผ่าตัดยากง่ายแค่ไหนคะ
การผ่าตัดของน้องน้ำหนึ่งเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของปากแหว่งสองข้าง
ค่ะ
จริงๆแล้วจะมีความยากในการผ่าตัดมากกว่าการที่มีปากแหว่งข้างเดียว
อืม
เพราะว่ามันเป็นความผิดปกติของตัวริมฝีปากจมูกเหงือกแล้วก็เพดานปากก็จำเป็นต้องผ่าตัดทั้งหมดอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งครั้งนี้ครั้งแรกเราจะผ่า ช่วงประมาณ สามถึงหก เดือนก่อน เพื่อที่จะเย็บปิดริมฝีปากเพื่อให้เด็กสามารถดูดนมแล้วก็กินอาหารได้ครับ
ค่ะ อืมแล้วผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งจะสักประมาณตอนอายุเท่าไหร่คะ
ครั้งที่สองคือเราจะเย็บปิดเพดานโหว่อายุประมาณตั้งแต่ แปด เดือนขึ้นไปก่อนที่เด็กจะเริ่มพูด เพราะว่าเด็กจะพูดประมาณ
ค่ะ
หนึ่ง ขวบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้แผลหายก่อน หนึ่ง ขวบ เราก็จะปิดเพดาน
อืม
แล้วครั้งสุดท้ายก็คือประมาณก่อนเข้าโรงเรียนประมาณ ห้าถึงหก ขวบ เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องของเหงือกและฟันแล้วก็จมูกด้วยครับ
อืมทีนี้ด้วยความที่บุ๋มเป็นนางงามอ่ะขอถามนิดนึงมันจะมีรอยแผลเป็นเหลือมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โรคนี้จริงๆจะมีความผิดปกติอยู่สองแบบคือเรื่องของรูปหน้า
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการพูด
อืม
เรื่องรูปหน้าเนี่ยปัจจุบันเราสามารถตกแต่งได้ตั้งแต่ขากรรไกร เลื่อนกระดูก จัดฟัน แล้วก็แต่งแผลเป็น แต่ที่ยากกว่าคือเรื่องการพูดให้ชัด
ค่ะ
เด็กพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องการออกเสียงไม่ชัด
อืม
เราอาจจะติดไปตอนโต เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องรักษาตั้งแต่เล็กๆครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาหลังจากที่น้องผ่าตัดเสร็จแล้วล่ะคะคุณหมอ
ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเย็บริมฝีปาก เราจะใช้ขั้นตอนคือเย็บเสร็จแล้วเนี่ยให้เด็กค่อยๆเริ่มกินอาหารโดยการหยอดน้ำและนมก่อน หลังจากที่เรามั่นใจว่าแผลติดดีประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ เราก็จะค่อยๆให้เด็กสามารถกินได้กลับไปเหมือนปกติครับ
อ๋อค่ะแล้วอย่างปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะศิริราชเองมีการผ่าตัดเด็กที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่นี้มากน้อยแค่ไหนคะ
โดยเฉลี่ยนะครับเราจะมีคนไข้เดือนละประมาณ ห้าถึงหก ราย แต่หลังจากที่เราเริ่มมีโครงการผ่าตัดเฉลิมพระเกียรติปากแหว่งเพดานโหว่ ตอนนี้เราจะมีประมาณเข้ามาอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ราย ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรามีคนไข้แล้วทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ รายครับ
ท้ายสุดนี้คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมแล้วก็ทางรายการบ้างคะเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
โรคปากแหว่งเพดานโหว่เป็นโรคที่เจอได้บ่อยในเด็กไทยนะครับสิ่งสำคัญก็คือการที่เราจะให้เด็กที่เป็นโรคนี้เนี่ยมารับการรักษาตั้งแต่อายุแรกเกิด เพราะว่าการรักษาจะต้องทำต่อเนื่องจนถึงเด็กโต
อืม
การพัฒนาการของเด็กเนี่ยจะต้องดูเรื่องของการกินอาหาร การพูด แล้วก็เรื่องของการจัดฟัน การรักษาเด็กที่เป็นโรคนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้แพทย์ในหลายด้านโรงพยาบาลศิริราชเรามีแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งทางด้านทันตกรรม วิสัญญี ทางด้านการฝึกพูด แล้วก็ศัลยกรรม เราเชื่อว่าเราจะสามารถแก้ไขเด็กให้กลับสู่ชีวิตปกติ ทำให้เขากลับไปมีคุณภาพชีวิตที่เหมือนเด็กทั่วๆไปได้ครับ
โอ้เป็นเรื่องที่คุณแม่ทุกคนเครียดหมดค่ะเห็นลูกมีเป็นอะไรก็ตามนะคะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่านี่คือเป็นการสร้างรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัวนั้นๆที่ได้รับความโชคดีจากโครงการนี้ค่ะและนี่คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สรวุฒิชูอ่องสกุลนะคะแล้วก็เป็นคุณหมอรูปหล่อใจดีของพวกเราค่ะขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆคุณหมอ
<laughs>
ตอนนี้นะคะน้องน้ำหนึ่งกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะยังไงก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชม